สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมารู้จักว่านไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกติดบ้านไว้มากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือว่าว่านนางคุ้มนะคะ ก็คือเขามีสองชื่อค่ะ สำหรับว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เชื่อว่าเป็นสุดยอดไม้ป้องกันภัยค่ะ ที่ทุกๆบ้านเนี่ยควรมีปลูกติดบ้านกันไว้เลยนะคะ คนโบราณนะคะ เชื่อว่าถ้าไปไหนมาไหนนะคะ ถ้าเราพกหัวว่านนางคุ้มเนี่ยติดกระเป๋าไปด้วย จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงด้วยค่ะ ลักษณะของว่านนางคุ้มนะคะ ใบเขาจะเป็นใบแบบนี้นะคะ คล้ายๆหัวใจแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ เป็นไม้หัวค่ะ อยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นก้านใบแบบนี้ ส่วนมากก็จะออกมาช่วงหน้าฝนนะคะ เวลาหน้าอื่นหรือว่าประมาณหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยเขาก็จะพักหัวอยู่ใต้ดินค่ะ ลักษณะดอกนะคะ จะเป็นดอกที่แทงออกมาจากกลางหัวค่ะ ดอกจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นช่อขึ้นมาค่ะ ในหนึ่งช่อเนี่ยจะมีหลายดอกมากๆเลยนะคะ แบบนี้เป็นซี่ดอกคล้ายๆก้านล่มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกสรข้างในเนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ และก็ดอกเขาเนี่ยจะมีความหอมด้วยนะคะ ถ้าใครปลูกเนี่ยจะรู้ว่าเขาจะมีความหอมอ่อนๆค่ะ หอมแบบละมุนมากเลยนะคะ สำหรับการปลูกว่านนางคุ้มนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกใส่ไว้ในกระถางแบบนี้และวางไว้ที่สูงๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะวางไว้ที่หน้าบ้านกันค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันภัย แล้วก็ยังเป็นไม้ที่ช่วยป้องกันอัคคีภัยได้ดีด้วยนะคะ เวลารดน้ำค่ะ ส่วนมากดาวก็จะใช้เป็นพวกน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยในการรดอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้นะคะ เพราะว่าว่านนางคุ้มของเราเนี่ยดาวไม่ค่อยได้แบบเปลี่ยนดินนะคะ เพราะฉะนั้น ดาวก็จะบำรุงดินค่ะ เป็นการเติมจุลินทรีย์ทำให้ดินเนี่ยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ ทำให้หัวว่านของเราเนี่ยไม่เน่าไม่เกิดเชื้อราค่ะ จะได้ไม่ฝ่อไปในช่วงที่ เขาพักหัวด้วยนะคะ อันนี้ดาวก็จะรดในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าเรารดบ่อยๆแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่พักหัวนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ปล่อยไว้ในกระถางไปไปตามสภาพอากาศเนี่ยส่วนมากเขาก็จะพักหัวในช่วงหน้าหนาวค่ะ แล้วก็จะออกใบออกดอกช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าหัวเขาสมบูรณ์ดีนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เราเห็นแบบนี้เลยค่ะ และยิ่งเชื่อกันด้วยนะคะว่าถ้าหัวว่านออกดอกเนี่ยจะทำให้เราโชคดีมากๆในช่วงนั้นด้วยค่ะสำหรับวิธีการขอโชคลาภกับว่านนางคุ้ม หรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านในช่วงที่เขาออกดอกแบบนี้เนี่ยดาวก็มีมาบอกกันด้วยนะคะ เวลาที่หัวว่านออกดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านมงคลชนิดไหนก็ตามนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็คือ คนที่ปลูกนะคะ หรือคนในบ้านเนี่ยจะมีโชคลาภค่ะสำหรับการขอโชคลาภของว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือว่านนางคุ้มนะคะ เวลาออกดอกแบบนี้เนี่ยเขาก็ให้หาผ้าสามสีค่ะมาผูกไว้ที่กระถางนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวยังไม่มีนะ แต่ดาวก็ขอไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้หยิบนะคะหาธูปค่ะสามดอกค่ะ เอามาอธิษฐานขอโชคขอลาภตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ปักไว้ที่กระถางค่ะ แค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ และนี่ก็เป็นไม้มงคลที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ นอกจากดอกสวยแล้วใบเขาก็ยังสวยมีเสน่ห์ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สำหรับว่านนางคุ้มค่ะ เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไม้โบราณเก่าแก่ด้วยนะคะ ไม้เป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลด้วย และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สวัสดีค่ะ